สองคนค่ะวันนี้เนาะกับงาน The Face Shop
พรีเซนเตอร์
ครับ
เป็นไงบ้าง
กันแดดยังไงบ้างเล่าหน่อยลูก
ครับ ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ ก่อนอื่นเลยขอบคุณ The Face Shop มาก ๆ ครับ ก็เป็น product ที่แบบเราอยากได้มานานแล้ว แล้วก็เป็น product ที่แบบเราใช้จริง ๆ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นคู่ที่แบบสมบุกสมบัน ออกแบบออกกองโดนแดด โดนฝน โดนธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแบบกันแดดเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเราพกติดตัวตลอดครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแบบเป็นกันแดดแล้วก็เป็น tone up ด้วยฮะ ก็เหมาะเลย ซึ่งแบบเก่งอ่ะใช้แบบตัวเดียวจบเลย ไม่ต้องแบบใช้ตัวอื่นอีกแล้วใช่
อืม
อ่ะน้ำปิงกับลูก
ก็จริงๆ ตัววิตามินซี Brightening Tone Up Sunscreen เอส
ครับ
พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกเนี่ย เป็น product ใหม่ที่เขาเรียกว่าส่งตรงจากเกาหลีเลย แล้วเปิดตัวไปพร้อมๆกับพวกเรา และที่สำคัญเลยคือ
ครับ
The Face Shop ตัวกันแดดตัวนี้เนาะเป็นแบบหนึ่งในผู้สนับสนุนของเขมจิราต้องรอดด้วย
ใช
ก็จะเห็น่ว่าในซีนสำคัญใน อี พี แปด ที่ผ่านมาเนี่ยก็
อี พีแปด
จะเห็นน้องกันแดดสีส้มเนี่ยอยู่ในมือพ่อครู แล้วก็ถูกใช้ในการ tone up หน้าของพ่อครูพลัน ก่อนที่จะได้เจอกับน้องเขม ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าจะมีออร่าเป็นพิเศษใช่
ครับ ทำไมออร่ามันขนาดนั้นเออ
ก็จริงๆภูมิใจมากๆกับ KengNamping เพราะว่า
ครับ
อย่างกันแดดก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่พวกเรารอกันมานานเนาะจนวันนี้แบบได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่จาก
ใช่ใช่
The Face Shop แล้ววันนี้ก็ได้มามีงานเปิดตัวนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เคยได้มีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยชินแล้วก็
ครับ
ขอบคุณแบรนด์ที่แบบเอ็นดูพวกเรามากๆ
กันแดดตัวนี้มันตอบโจทย์ของสาวยุคใหม่ยังไงบ้าง
จริงๆตอบโจทย์สำหรับเก่งมากๆ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คน คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าใช้หลาย ๆ ตัวแล้วรู้สึกว่ามันมันพลุงพลัง ตัวเนี้ยตัวเดียวจบครับ three in one บอกเลยว่าให้ความชุ่มชื้นกันแดดแล้วก็ tone up ด้วยอย่างตัวเก่งก็บางวันเก่งรู้สึกว่าหน้าของตัวเองเนี่ยบางทีมันมันมันโอเคแล้วแหละแต่อยากให้แบบเฉดมัน
ใช่
tone up ขึ้นตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความ bright มากขึ้นใช่
ใช่ กลัวหน้าหมองอะไรเงี้ยครับก็ใช้ตัวนี้ได้คือมันเหมือนรวมกับการ
ครับ
tone up เข้ากับกันแดดเพราะว่าบางทีอ่ะพอเราแยก
ครับ
product ใช้ระหว่างกันแดดกับ tone up บางทีอ่ะ
ครับ
มัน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 ทำให้มันหลายชั้นหลาย layer แล้วมันจะทำให้การใช้ชีวิตในเมืองไทยมันยากเพราะมันจะหยามันจะห
อะไรหลาย layer
เออ
ยือมันจะไหลได
เออมันจะหยา
้
อย่า
หยาหยาเลย
มันจะสังขยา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 คุณคุณยายซัก
เออแปลว่า
หยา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 
ผ้าได้คุณยาย ใช่
เออก็
ครับ
ก็
คือตัวนี้ตัวเดียวตอบโจทย์เลย
ก็ใช้ตัวนี้จบแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความแบบขาววอกอะไรเงี้ยคือตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่พวกเราได้ลองใช้กันแล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้อยู่ตลอดในช่วงเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเรามันมัน tone up ขึ้นโดยที่มันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวแต่ว่ามันจะให้ผิวที่แบบ bright ขึ้นแบบว่าประมาณหนึ่งถึงสองระดับเลยเลยก็ฝากลองใช้ได้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบคนไทยน่าจะชอบเลย
ครับ
จบในหลอดเดียวเนาะ
จบในหลอดเดียว เดี๋ยวนี้แบบเดิน่ไปที่ไหนหน้า
ใช
bright หนึ่งระดับคือถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
อ่ะฝากกันสักนิดนึง
ฝากหน่อยค่ะ
เออสนใจ
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ กันแดดตัวสีส้มนะครับ Whitening Tone Up กับผม The Face Shop นะครับ บอกเลยว่า KengNamping ขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ครบจบตัวเดียวเลย ขออนุญาต
ได้อนุญาตให้หยิบ
อ่า
คุณหยิบไม่เนียนเลยอ่ะ
มันมันติดมันติด
มันติด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราอุตส่าห์แบบว่าหยิบแบบ smooth smooth
เออเออเอออ่ะอะไรให้โพสให้โพสอ่ะให้โพสเอาใหม่เอาใหม่
เออพี่ขอโทษแล้วกันเอาใหม่เอาสาม
เอาใหม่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 
เอาใหม่หนึ่งสองสามปึ๊บเออเหมาะสมมาก
สาม
ๆ เลย เออ เออ
<laughs> เอาเร็วๆฝากหน่อยเร็วฝากหน่อยเร็ว
เออ อ่ะโอเค
ครับผมขอฝากด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับตัวสีส้มนะครับของ The Face Shop นะครับรับรองว่ากันแดดแล้วก็หน้า bright แน่นอน
ใช่แล้วครับ สามารถสนับสนุน The Face Shop นะครับ ตัววิตามินซี Brightening Tone Up Sunscreen นะครับ
นะ
ได้ในทุกสาขาของ The Face Shop นะครับ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าตามร้านที่มีการขายตัวนี้ได้เลย
ครับ
หรือว่าสามารถสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับยังไงก็
ครับ
ฝากแฟนๆของ KengNamping รวมถึงแฟนๆของเขมจิราต้องรอดเนี่ย support product ตัวนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยน่ารักกับ
ใช่
KengNamping มากๆ ก็อยากจะให้ทางแบรนด์ได้รับการสนับสนุนเหมือนกันครับ
อ่าอ่ะคราวนี้เราต้องขึ้นแท่นได้และละห้างแตก
คู่จิ้นห้างแตก
เก่ง
ครับ
คู่จิ้นห้างแตกแล้วจ้า
น้ำเออ
ยังไงบ้างความรู้สึกนี้ ดูนี่แฟนๆ
เต็มเลยอ่ะ
ตอนนี้เยอะมากๆเลย เออ รู้สึกยังไงบ้าง เพราะมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ
รู้สึกเอ่อดีใจครับดีใจแล้วก็แล้วก็ภูมิใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรปลื้มรู้สึกว่ามันมันเดินทางมาแปด อี พี แล้วอ่ะเหลือแค่สี่ อี พี เท่านั้นแบบมันจะมันจะถึงแบบจุดที่ที่ทุกคนจะได้ดูครบทั้งสิบสองตอนแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากอยากอยู่กับเขมจิราไปทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ย ใช่แล้วก็อยากอยากอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมีพี่ๆแบบมาให้กำลังใจมีพี่ๆมา support อะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น moment ที่สนุกแล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปนาน
จริงๆเรามองภาพไว้ไหมว่าแบบคนจะรักเราได้มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ถ้าพูดตามตรงเราก็ manifesting เนาะเราก็พยายามคิดภาพว่าเฮ้ยจะมีคนมาแบบมาตาม support เราเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าส่วนตัวเราก็เริ่มพวกเราเริ่มกันมาตั้งแต่แบบตั้งแต่อยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่เป็น partner กันจนเลือกกันเป็น
ๆครับ
partner จนไม่มีงานจนต้องมานั่งถามกันว่าเฮ้ยเราทำยังไงกันได้บ้างต้อง active หรอต้องลงโซเชียลเยอะขึ้นหรืออะไรจนมาถึงวันนี้ที่ผลงานมันแค่ออกมาแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนแบบไปสู่คนดูจริงๆไปสู่แฟนคลับของเราจริงๆแล้ว การตอบแทนความเหนื่อยยากเหล่านี้มันคือมาในในในรูปแบบของความรักที่แฟนคลับให้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมันมันเกินความฝันของเด็กต่างจังหวัดสองคนนี้มากแล้วอะไรครับก็แค่หวังว่าความรักที่ได้แบบแฟนคลับที่มาหาพวกเราตอนนี้ก็จะอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
มันมันชื่นใจมันหายเหนื่อยยังไงบ้าง
มัน มันหายเหนื่อยมากๆ คือถ้าทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดอ่ะ ทุกคิวแทบจะเป็นคิว night ทั้งหมด ซึ่งมันคือการถ่ายทำที่แบบยาวนานแล้วก็ทุ่มเทมากๆ ซึ่งไม่ใช่แค่ตัว KengNamping พี่เติ้ลเฟิร์สวันหรือนักแสดงทุกคน แต่ทีมงานทุกคนดีใจมากๆ เพราะว่าทุกทุกครั้งที่ซีรีส์เรา on ไปหนึ่งตอนเนี่ย แล้วเราเรา on ไปถ่ายไปอะไรแบบเนี้ย แล้วเรากลับไปทำงานกับพี่ๆทีมงาน พี่ๆทีมงานก็จะบอกว่าอุ้ยแบบผมดีใจมากเลยแบบที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ เพราะเก่งมองว่ามันคือโปรเจกต์ที่แบบเราทำร่วมกัน มันคือถ้าขาดคนใดคนหนึ่งแบบ มันจะไม่เกิดโปรเจกต์นี้เลย เพราะว่ามันเกิดจาก passion ของของทุกคนจริงๆ ทีมงานพี่ๆทีม art พี่ๆไฟผู้กำกับทุกคนทุกส่วนแบบดีใจมากที่มันที่มันเป็นเป็นกระแสได้ขนาดนี้
จริงจริงๆความปังมันมาพร้อมกับเราเรื่อยๆเนาะทั้งแบบงานงานเขาเรียกนะงานอีเวนต์หรือหลักเออซีรีส์พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยปังทุกอย่างอย่างเขาเรียกนะเรตติ้ง
ครับ
ซีรีส์ก็คือโหทุก
ครับ
อี พี ไม่มี อี พี ไหนที่ drop เลย
โอ้ยก็จริงๆขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันเนาะเราเราเราไม่ไม่ได้คือมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีสัญญาณของการบอกว่านี่คือ
ครับ
mass แล้วนี่คือดังแล้วหรือนี่คือคนรักเยอะแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเห็นกันอยู่แค่เนี้ย
ครับ ครับ
เราเลยตอบกันไม่ได้เราก็ถามกันแบบว่าเฮ้ยนี่นี่เราแบบ mass แล้วหรอหรืออะไรเงี้ย
ครับ
จนเราได้มาสัมผัสด้วยกันมาออกงานเปิดได้มาเจอคนได้เห็นตัวเลขสถิติของช่อง
ใช่ใช
ของแอปพลิเคชันดูย้อนหลังของแพลตฟอร์มใดๆแล้วเราเรารู้สึกว่าเออตัวเลขพวกนี้มันมันทำให้เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันคงเป็นอะไรที่แบบ
่
phenomenon จริงๆอะไรเงี้ยคือเราคงไม่ได้คิดกันไปเองหรือว่าแฟนคลับพวกเรากล่อมกันเองว่าแบบเฮ้ยมันดีมากมันดีมากอยู่อย่างเดียวคือมันเราคงไม่ได้คิดไปเองแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนแบบขอบคุณทุกฝ่ายแบบขอบคุณตั้งแต่ทีมงานที่ตั้งใจออกเข้าออกกองเข้าป่ากับพวกเราโดนยุงกัดไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวแล้วแล้วแบบประสบพบเจออะไรต่างๆนานามากมายจนมีพวกเรามายืนตรงนี้เป็นตัวแทนของทุกคนทีมงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยครับเชื่อว่าอีกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอีกสี่
ครับ ใช่ ครับ
อี พี นี้มันจะไปได้อีกแล้วมันก็จะไปได้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะ
ครับ ใช่ใช่
ไปได้อะไรครับก็อยากเห็นเหมือนกันว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปจบที่ไหนเพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรคิดในคาดการณ์ได้แล้วมันมันไปแบบ
ใช่ใช่เลย
แต่มันพอเหรอลูกสิบสอง
จนเรา
อี พี มันดูเหมือนไม่พอแล้วว่าตอนเนี้ย
มันมันไม่พอเหรอฮะ
ไม่พอแล้วนะ
เวลาก็ไม่พอ
ฮัลโหลครับ
เพราะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้น้ำปิงเคยบอกไว้ว่า จริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้แค่แบบวัยรุ่นดูเนาะ
ครับ
ครับ
เอาเขาเรียกนะ แม่ป้าก็ดูได้ เพราะว่าเราเราพิสูจน์ได้อ่าจากเขาเรียกนะ
แบบ
แม่ป้า
เร็วเร็วเราเราพิสูจน์เราพิสูจน์ได้ว่าจากวันที่เราไปดู
ครับ
อี พี จบถูกปะ
ใช
ซึ่ง่ เรตติ้งก็ยังคงอยู่
ครับ
แสดงว่าแม่แม่ต่างจังหวัดก็ดูผลงานเราวันนั้นคือสิ่งที่น้ำปิงเคยพูดออกไป
ครับ
โอ้ยคือตอนที่เราพูดไปเราเราแค่เห็นสิ่งที่เราทำแล้วเราคิดไปเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนดูที่เป็นกลุ่ม
ครับ
บี แอล Series อาจจะชอบ
ครับ
อันนี้เราคิดเองแต่ว่าเราเพิ่งเห็นสถิติตัวเลขว่ากลุ่มฐานคนดูที่ขยายเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
คือกลุ่มฐานที่เกิดในเจนแบบ Baby Boomer
อ่า
เป็นอะไรที่เราแบบฮะตอนเราเห็นเรายังฮะว่าอันนี้คือกลุ่มคนที่ตัวสถิติมันโดดขึ้นมาเลยฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่ใหม่มากกับวงการ
ครับ
บี แอล Series แล้วก็คิดว่าคงใหม่ในแง่สถิติเหมือนกันว่าแบบมีพี่ๆที่ทำ Data หลายคนก็แบบออกมาพูดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากสำหรับสิ่งนี้อะไรครับแล้วก็คิดว่ามันมันเกินความคาดหมายเราไปมากๆแล้วก็หวังว่ามันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบนี้ออกมาอีกเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรแบบให้เราได้ตกใจ
แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการปลดล็อก อี พีล่าสุด
ไอ้
มีหลายคนฝากถามมา
ใช้ใช้คำว่าปลดล็อกความสัมพันธ์ดีกว่า
เออ
เออ
ยังไงดีคะ เออ
ครับ ใช
ไม่กล้าถามต่อเลย
่
หลายคนบอกดูแบบนุ่มนวลไงแบบ
เราก็ครูแบบ
เออ
เราย้อน moment นั้นหน่อย
เออ
โมเมนต์นั้นแหละเขินนะ
อืม
เขินแล้วก็อ่ารู้สึกรู้สึกขอบคุณแหละขอบคุณขอบคุณน้องว่า
อืม
คือการการที่เราเป็นเป็นนักแสดงหรือว่าการที่แบบเราเข้าคู่กันในในการแบบการแสดงด้วยกันเนี่ยมันต้องใช้ความเชื่อใจแล้วก็ใช้หลากหลายองค์ประกอบมากๆกว่ามันจะมันมันจะเกิดซีนนั้นขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยมันเกิดมันเกิดจากวิธีคิดวิธีที่เราวางแผนมาทั้งหมดแล้วมันออกมาดีอะก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยขอบคุณตัวเองขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบที่ชอบ
อ่าจริงๆก็แอบเห็นว่าหลายๆคนชมแบบซีน เอ็น ซี ของพวกเราแบบเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมันเป็นความตั้งใจแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำปิงว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราแต่ว่ามันเป็นครั้งแรกเลยละกันสำหรับในชีวิตน้ำปิงแล้วก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของพี่เก่งแต่ว่าพอมันเป็นการเจอกัน
ครับ
ไม่พอมันเป็นการเจอกันครั้งแรกอ่ะมันมันคือเคมีที่
ไม่เขาเคยผ่านไงเออ อืมอืม
มันเพิ่งเคยออกสู่สายตาคนอื่นเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นอะไรที่เราก็ว้าวในตัวเองว้าวในพี่เก่งเหมือนกันตอนที่เราเห็นเพราะว่าตอนที่เราเล่นอ่ะเราไม่ได้มาดูภาพหลังมอเลยเราเราอยากเห็นไปพร้อมกับทุกคนแล้วพอมันผ่านการตัดต่อผ่านสกอร์ที่มันยิ่งแบบทำให้ทุกอย่างมัน
ครับ ใช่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  ครับ
ร้อยเรียงแบบออกมาได้อย่างดีอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะตอบคำถามหลายๆคนที่มี concern เข้ามาเนาะว่าเออมีการแบบเดากันว่าแบบเอ้ยมีการ improvise อะไรกันเกิดขึ้นไหมในซีนแบบ
อ่า
เอ็น ซี อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าทีมเขมจิราต้องรอดรวมถึง KengNamping ไม่ไม่ได้ใช้การ improvise ในการแบบทำซีน เอ็น ซี นะครับแบบทุกอย่างเกิดจากการ choreo ทั้งหมด ซึ่งมี consent ของนักแสดงทั้งสองคน นักแสดงที่ต้องเล่น เอ็น ซี ด้วยกันรวมถึงผู้มีการแชร์ความคิดเห็นระหว่างผู้กำกับนักแสดงอยู่แล้วครับทุกอย่างเป็นการถูกออกแบบวาง blocking แล้วก็ใช้มุมกล้องในการช่วยทั้งหมด ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนสากลที่ที่ถูกต้องเลย เพราะว่าพวกเรา concern เรื่องนี้เหมือนกันว่าเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราคุยกันตลอดว่าอันไหนเราสบายใจกันแค่ไหน
ครับ ใช่
อันไหนเราแบบมีไอเดียแบบนี้นะ KengNamping จะมีไอเดียแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็จะแชร์กันตั้งแต่ขั้นตอนของการ choreo การทำ เอ็น ซี อะไรครับ ซึ่งมันก็จะเป็นไปตามที่เรา plan เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้ว อย่างเช่นซีนที่แบบเป็นจมูกอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
อันนั้นคือการตัดสินใจร่วมกัน เพราะว่ามันเป็นซีนที่เรามองว่ามันเป็นแบบจุดที่น่ารักของคู่ KengNamping เนาะ ถ้าใครได้เคยได้ดู ดี เอ็ม ดี Friendship จะรู้ว่าในซีนสุดท้ายของเอ่อบอดี้การ์ดกับคุณหนูเนี่ยจะมีซีนแบบนี้อยู่ ซึ่งมันเหมือนกับ Easter egg ว่า KengNamping เติบโตมาแล้วนะ แบบถ้าตัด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 วางด้วยกันมันจะเป็นภาพของการเติบโตของ KengNamping ที่แบบอยู่ในซีนนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยเรามองว่าเป็นแบบนั้นเป็นไอเดียอะไรอย่างงี้มากกว่าตัวยกตัวอย่างนะครับ ก็เลยแบบไม่อยากให้พี่ๆเป็นห่วงหรือว่าแบบอ่าทำเออตีความแบบใหญ่โตเนาะเพราะว่าจริงๆอันนี้พวกเราก็อยากจะให้พี่ๆสบายใจว่าพวกเราแบบก็รักตัวเองแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นมาก
ตีความ ครับ
มีคนชมบอกว่าจูบสวย
เออ แล้วก็น้ำปิงสวย
จริงๆในคอมเมนต์ไม่บอกว่าจูบสวย
ครับ
เรามีการ
ยังไงดีคะ
ซ้อมก่อน มีการซ้อมก่อนซ้อม
จริงๆจริงๆมันอย่างอย่างที่บอกว่ามันอยู่ในในขั้นตอนของของการแบบคุยกับทางผู้กำกับแล้วก็คุยกับ
ๆใช่ใช่
คุยกับอ่าทางทีมงานรวมถึงตัวพวกเราทั้งสองคนซึ่งตอนตอนที่เรา
ครับ
choreograph เนี่ยเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ฟังฟังบีฟจากผู้กำกับเลยฮะแล้วก็แล้วก็เรามองว่ามันคือจุดที่ทุกคนจะได้เห็นว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมันมีความรักในในการที่จะแบบสื่อออกมายังไงซึ่งอย่างตัวพ่อครูเนี่ยตัวพ่อครูเนี่ยเป็นความรักที่อย่างที่บอกว่าเขาอยู่อยู่ในในกรอบมาตลอดเขาแบบเขาอยู่ในในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาเขาบำเพ็ญศีลอะไรแบบเนี้ยใช่แต่พอเขารู้สึกว่าเขาอยากอยากออกมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเห็นถึงว่าพ่อครูเริ่มเริ่มมีมีความคิดหรือ
ใช่ใช่ครับ ใช่
attitude บางอย่างที่มันพัฒนาขึ้น
ใช่หนึ่งหนึ่งในความสวยงามที่เกิดขึ้นนะปิงว่ามันเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างไว้ใจแล้วก็เชื่อใจกันมากๆครับแล้วก็เราแค่หมายถึงว่า
ใช่ ครับ
living the moment มากๆแล้วเราปล่อยให้เรา
อืม
flow ไปกับตัวละครอารมณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีไซน์มันออกมาให้เหมือนกับที่ควรจะเป็นอย่างซีนที่อยู่ใต้ถุนนะที่มันเป็นจูบแรกของเขมจิราจะมี inter fan บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมน้ำปิงจูบแบบนั้นมันแบบทำไมไม่เปิดปากดูจูบแบบไม่เป็นมนุษย์อะไรเงี้ย
เฮ้ยเหมือน
เออ
คือ
ในสิ่งที่เราวิเคราะห์
น้ำปิงอยากจะบอกว่ามันเป็น choice การเลือกของน้ำของน้ำปิงแล้วก็การตีความของผู้กำกับนะครับเพราะว่า
ครับ
จูบของคนที่อายุแค่ยี่สิบแล้วไม่เคยจูบใครมาก่อนมันไม่มีทางจูบแล้วโปรอยู่แล้วแล้วด้วยความที่พ่อครูอายุสามสิบอ่ะ
เลิศ แม่ใส่มาก
มันมันคือมันคือมันคือความสวยงามของความ awkward นั้นอะที่เรามองว่าเฮ้ยมันมันคือเหมือน coming of age อะได้เห็นว่าตัวน้องเข็มแบบจูบแรกเขาเป็นอย่างนี้แล้วจูบอีกครั้งเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันคือความสวยงามที่เราดีไซน์ออกมามากกว่าก็ก็อยากจะอธิบายให้หลายๆคนได้เข้าใจ
ใช่
แต่หนูสวยมากในซีน
เออ
แม่วนดูสี่ห้ารอบ
ตอนนี้ไปไหน
อ่ะฝากถึงอี
ครับใช่
พี สักหน่อย อี พี ที่มันกำลังจะได้ลุ้นไปกับ อี พี แล้ว
ครับผมก็ อี พี ต่อไปนะครับรับรองว่า ขอพูดสั้นๆแล้วกันขม
โอ้ยขมอีกแล้ว
ขมยิ่งกว่ากระบองเพชร
เออ
ขมอีกแล้ว
ใช่ฮะก็ขอฝากด้วยครับ อี พี เก้าเป็น อี พี ที่หลังบ้านบอกว่าสนุกสนุกมากๆอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันใช่ครับ
ว่า
ก็ฝากติดตามด้วยครับ อี พี เก้า ของเขมจิรานะครับ ทั้งการดูสดในช่องวัน สามสิบเอ็ดเนาะตอน่สามทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังทางไอชีตอนนี้คือเราพยายามจะดันให้มันเกิด
ใช ครับ
new high ในทุกสัปดาห์แบบให้ได้แล้วก็
ครับ ใช่ใช่มาลุ้นด้วยกัน
อี พี
เราพยายามไปด้วยกัน
อีพีเก้า ใช่ไหมครับ ฝากเตรียมทิชชู่เตรียมใดๆไว้ให้ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราทิ้งท้ายไปใน อี พี แปด เนี่ยค่อนข้างหนัก
ครับ ค่อนข้างหนัก
เห็นแค่นั้นหลายๆคนก็รู้สึกมากๆไปแล้วร้องไห้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็
ใช่ใช่ใช่
อยากบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง น่าจะค่อนข้างเยอะก็เตรียมใจกันเยอะๆนะครับทุกคน
ฝากเพลงหน่อยสุดท้ายแล้วลูกฝากเพลงหน่อย ฝากเพลงหน่อย
ครับ
ฝากเพลงหน่อยครับ